กินเพื่อยู่กับกินอวดฐานะมันต่างกันแนวกินบางอย่างมันบริสแทบ์สำหรับไทยเฮาอาจมีคุณค่าประดับนาตาให้บางคนแต่บางอย่างมันแพงเกินโตรู้ล้าเชินไปเขากินดุบ่ได้เขากินตามต้นทุนกินหรูกินแพงเกินโตกินโก้กินหรูเกินไปจากการกินเสียนให้สุกมันกระเฮ็ดให้ทุกเพราะการกินได้กินซ้ำที่เฮามีกินซ้ำที่เฮามีบริเมนมีซ้ำใหก็กินจนเบิดตอดแน่อิ่มแน่นี่แหละเขาเอื่นว่าชีวิต ผู้ใดเขาลำรวยมีเงินมีท้องเขากินหรูกินแพงบ่แปลกเลยมันเป็นคารยมทางสังคมบ่มีไผผิดไผถือดอกถ้าเขาอยากมีอยากกินก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้างบ่าหาบ่าเฮ็ดมันก็บบ่ได้บ่มีบ่ได้กิน คนเฮามากกินตามพอตามแม่ต่อให้รวยล้นฟ้าแล่นหาแนวกินแพงๆมาท่วทีบท่วแดนสุดท้ายผมเสือว่าบ่มมีผู้ใหลืมแนวกินอี่พอยอีแม่ของเฮาได้ดอกบอม่มแมนเป็นแต่ไทยเฮาเป็นสุคนเป็นสุเชื้อชาติเป็นทั่วโลกจนการเวลายุคสมัยสังคมเปลี่ยนไปคนเฮามีความคิดเปลี่ยนไปจากกินตามต้นทุนตามครอบครั